วันนี้เรามาเจาะลึกต่อ กับเครื่องรางสายมูยอดนิยม Part 2 ของบางชิ้นไม่ค่อยมีคนพูดถึง แต่คนที่รู้จริงและใช้เป็นจะไม่หวั่นปล่อยมือ อยากพูดแล้วลูกค้าหลง อยากขายอะไรก็หมด อยากปิดดีลให้ไวกว่าเดิม คลิปนี้คุณจะเจอของขลังที่ต้องมี ถ้าคุณจริงจังกับการขาย เพราะไม่ใช่แค่ขายดี แต่จะขายปัง ไม่ใช่แค่ลูกค้าชอบ แต่จะติดใจจนกลับมาซื้อซ้ำ นี่คือของขลังลับ ที่นักขายสายบุญ สายมู และสายเงินสดต้องดูให้จบ ถ้าพูดถึงเครื่องรางที่เกี่ยวกับการค้า การขายที่นิยม และเสาะแสวงหาของเหล่าผู้ศรัทธา หนึ่งในนั้นต้องมีพญาเต่าเรือน ตำนานพญาเต่าเรือนย้อนกลับไป เมื่อพระพุทธองค์ยังเสวยพระชาติเป็นพญาเต่าเรือน นามว่ามหาจิตจุน ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาและจิตโพธิสัตว์ เกิดเหตุพายุใหญ่ พัดพาเรือสำเภาลำหนึ่งอับปางกลางทะเล ผู้คนมากมายว่ายน้ำหนีตายขึ้นฝั่งมายังเกาะที่พญาเต่าอาศัยอยู่ แต่ด้วยความหิวโหย สิ้นทาง พวกเขาคิดจะฆ่าพญาเต่ากินเพื่อความอยู่รอด แต่พญาเต่ากลับไม่หนี ไม่สู้ กลับมีจิตเมตตา คิดว่า หากชีวิตของเราจะช่วยให้ผู้อื่นรอดก็ควรถวาย พญาเต่าจึงกลิ้งตัวลงมาจากยอดเขาด้วยใจเด็ดเดี่ยว เพื่อมอบเนื้อหนังเลือดกระดอง เป็นมหาทานให้ผู้คนได้ประทังชีวิตและกลับบ้านเกิดอย่างปลอดภัย ภายหลังผู้คนเหล่านั้นระลึกถึงบุญคุณของพญาเต่าเรือน จึงวาดภาพบูชา และต่อมากลายเป็นวัตถุมงคลพญาเต่าเรือน ที่เชื่อกันว่าเปี่ยมด้วยเมตตา โชคลาภมีกิน มีใช้ และความมั่นคง และหากเอ่ยถึงพระเกจิอาจารย์ ผู้สืบสายพญาเต่าเรือน และคงไม่มีใครไม่รู้จัก หลวงปู่หลิวปันนโก แห่งวัดไร่แตงทอง จังหวัดนครปฐม ผู้สร้างเหรียญพญาเต่าเรือนอันโด่งดัง ที่ศิษย์ทั่วประเทศต่างศรัทธาและแสวงหา เพราะนอกจากความศักดิ์สิทธิ์แห่งตำนาน ยังเต็มไปด้วยอานุภาพแห่งมหาทาน ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตผู้ศรัทธาให้พบพลังแห่งปาฏิหาริย์ได้จริง เมื่อเอ่ยชื่อเซียนแปะโรงสี หรืออาแปะโรงสี หลายคนจะนึกถึงชายชราหน้าตาใจดี แต่มากด้วยพลังลี้ลับ ฆราวาสผู้เงียบขรึมแต่เปี่ยมด้วยจิตเมตตา ผู้มีชื่อเสียงเลื่องลือเรื่องการช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าที่ชีวิตติดขัดทำมาหากินไม่ขึ้น เซียนแปะโรงสีหรืออาจารย์โง่กิมโคย คือชาวไทยเชื้อสายจีนที่ย้ายมาตั้งรกรากในจังหวัดปทุมธานี กลายเป็นครูบาอาจารย์ผู้มีลูกศิษย์ทั่วประเทศ โดยเฉพาะในหมู่พ่อค้าแม่ค้าที่ต่างเดินทางไปกราบขอพรถึงวัดศาลเจ้า วัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อที่สุดของอาแปะ คือผ้ายันฟ้าประทานพร ยันที่ไม่ได้มีไว้แค่บูชา แต่ใช้เสริมโชคชะตาอย่างแท้จริง เพราะว่ากันว่า ใครได้พกหรือแขวนไว้หน้าร้าน ชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง เงินทองไหลมา ปรับดวงให้มั่นคง แก้ฮวงจุ้ย เสริมพลังชีวิต และยังช่วยคุ้มกันภัยลี้ลับต่างๆ ได้อีกด้วย ในผ้ายันฟ้าประทานพร มีสัญลักษณ์ล้ำค่า ด้านบนสุดคืองกเซียนฮ่องเต้ ผู้ปกครองสวรรค์ มีเทียนฮกกัวสื่อ เทพผู้ประทานพร ตรงกลางคือสายฟ้าสามเส้น แทนพลังสวรรค์กระแทกพื้นปฐพี ล้อมด้วยเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ที่ช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดี และตรงกลางล่างมีเทพสามตา สื่อถึงการมองเห็นทั้งสามโลก ทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ความมหัศจรรย์ของผ้ายันนี้อยู่ที่จำนวนกา ซึ่งเปลี่ยนพลังงานตามจุดประสงค์ ตั้งแต่ 1 กาถึง 18 กา แต่ละแบบเหมาะกับการใช้งานที่แตกต่างกัน บางกาเน้นพกติดตัวเสริมฮวงจุ้ย บางกาเหมาะสำหรับร้านเสริมสวย บางกาใช้ฟื้นฟูกิจการที่ตกต่ำหรือเสริมธุรกิจให้คนเกรงขาม บางกาใช้ข่มวิญญาณในพื้นที่อาถรรพ์หรือดึงลูกค้ากลับร้าน รวมถึงกาใหญ่ 10 และ 18 ที่ใช้เป็นประธานในบ้าน เสริมความมั่นคง เสริมทรัพย์ เสริมสุขภาพ และป้องกันภัยร้ายทั้งปวง การบูชาผ้ายันก็ไม่ยุ่งยาก จุดธูปบอกเจ้าที่ก่อนนำขึ้นแขวน ให้นำกิมหวย ธูป5ดอก และพวงมาลัยพลาสติก แขวนเสริม โดยหันผ้ายันออกหน้าร้านหรือทางเข้าเพื่อรับพลังดี และหากใครจะไหว้เซียนแปะโรงสี ก็จัดของไหว้ง่ายๆ เช่น ส้ม5ลูก น้ำชา ขนมแต้เหลียว กิมหวย ธูป และพวงมาลัย โดยเฉพาะถ้าไหว้ในวันชิวโหง วันที่ 5 ของตรุษจีน เชื่อกันว่าเป็นวันที่เทพเจ้ากลับลงมาจากสวรรค์คำขอพรที่นิยมใช้คือ เทียนกัวสื่อฮกโงลี่ ขอให้ฟ้าประทานพร โชคลาภ ความมั่งคั่ง ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว ด้วยพุทธคุณที่ครอบคลุมทั้งการงาน การเงิน เมตตาและโชคลาภ จึงไม่น่าแปลกใจว่าเหตุใด ผ้ายันฟ้าประทานพร จึงกลายเป็นเครื่องรางยอดนิยมที่ศรัทธากันทั่วแผ่นดิน หากพูดถึงพระศรีวลี หนึ่งในพระมหาเถระที่ได้รับยกย่องว่าเป็นเลิศในทางโชคลาภ โภคทรัพย์ และเมตตามหานิยม คนไทยมักรู้จักท่านในฐานะพระอรหันต์ผู้โชคดี และเป็นพระที่เกจิอาจารย์ทั่วประเทศ นิยมนำมาจัดสร้างเป็นวัตถุมงคลให้ลูกศิษย์ลูกหา เพื่อเสริมพลังด้านการเงิน การงาน และความมั่งคั่งโดยเฉพาะ และถ้าใครคิดจะหาพระศรีวลีมาบูชาสักองค์หนึ่ง ชื่อของหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพัง จังหวัดนนทบุรี คือชื่อที่ถูกเอ่ยถึงในหมู่เซียนพระ และผู้ศรัทธาสายเมตตาลาภมาอย่างยาวนาน หลวงพ่อแฉ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ ยุคสงครามอินโดจีน ผู้มีชื่อเสียงเรื่องพลังจิต วิปัสสนากรรมฐาน และพุทธาคมเข้มขลัง ท่านเป็นศิษย์สายตรงของพระคณาจารย์ชื่อดังมากมาย เช่น หลวงปู่สุข วัดป่าคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค หลวงพ่อปาน วัดบางเฮีย หลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลน และสมเด็จพระพุทธาจารย์มา วัดสามปลื้ม ด้วยการสั่งสมพลังแห่งศรัทธาและวิชาพุทธาคมจากอาจารย์หลายสาย หลวงพ่อแฉ่งจึงได้รับการยอมรับว่าเป็นพระผู้มีวิทยาคมล้ำลึก และวัตถุมงคลของท่านล้วนปลุกเสกด้วยใจอย่างแท้จริง ในปีพ.ศ. 2495 หลวงพ่อแฉ่งได้จัดสร้างพระศรีวลีเนื้อทองเหลือง ขนาดสูงประมาณ 3.5 นิ้ว เป็นพระบูชาขนาดเล็กที่เหมาะแก่การตั้งบูชาในบ้านหรือร้านค้า เพื่อเสริมโชคลาภ เสริมการเงิน และเปิดทางแห่งความสำเร็จให้ราบรื่นขึ้น จุดเด่นของพระศรีวลีหลวงพ่อแฉ่งคือ 1. สร้างด้วยเนื้อทองเหลืองเก่าแก่แท้ๆ ไม่ชุบไม่หล่อซ้ำ 2. รูปองค์สง่างาม สะพายย่าม มือถือไม้เท้า ยืนสงบแบบพระศรีวลีโบราณ 3. ฐานมีการจารอักขระยันต์ลายมือของท่านในบางรุ่น และที่สำคัญผ่านการปลุกเสกในยุคที่พระอาจารย์สายพุทธาคมยังมีชีวิตอยู่จำนวนมาก จึงเชื่อกันว่ามีพลังครูหนุนหลังเต็มเปี่ยม ผู้ที่ได้บูชาต่างเล่าประสบการณ์ว่า ค้าขายคล่องขึ้น เดินทางปลอดภัย พูดเจรจาแล้วมีคนเมตตา แม้จะเริ่มต้นจากศูนย์ แต่ก็มีโอกาสสำเร็จเกินคาด พระสีวลีหลวงพ่อแฉ่งจึงไม่ได้เป็นแค่ของเก่าแก่ แต่เป็นเครื่องรางมีชีวิตที่เปี่ยมด้วยพลังแห่งเมตตา และยังเป็นของสะสมในตำนานที่ผู้รู้ยังตามหาอยู่จนทุกวันนี้ อินาทานัง ทุกขังโลเก แปลว่า การกู้หนี้เป็นทุกข์ในโลก อัตตานัง ธมยันติปัณฑิตา แปลว่า บัณฑิตย่องฝึกตน ทธมาโน ปิโยโหติ แปลว่า ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก
ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป